ดี๋ยวดู pro player ทำนะครับ <coughs> Watch and learn นะครับทุกคนครับ โดดมาครับ แล้วก็สไลด์เป็นไง ไวกว่าเยอะครับ เออ
อย่าฆ่ากูอย่า โอ้โนเดี๋ยวมันฆ่าแต่
โหดเกิน สุดว่ะ โอ้สุดว่ะ
มาครับ pro player ทุกคนครับ เหตุผลอ่าความลับ pro player ครับที่ทุกคนต้องทำกันเป็นนะครับ อ่าผมเอา map แรกก่อนนะครับ ด่านถ้ำนะครับมาครับ เป็น map ที่ทำให้ผมชนะหลายทีมได้จริงๆครับ มันมีคือคน newbie หรือว่าคนหัดใหม่ทำไม่เป็นจริงๆนะยกเว้น pro player pro player ก็จะทำเป็นกันนะมันมันจะมีจุดจุดหนึ่งได้เปรียบมากเลย โอเคเดี๋ยวไปดูนะครับ มันจะมีจุดจุดหนึ่งครับที่มันทำให้ทีมผมได้เปรียบทุกครั้งเลย มันเป็น
Hard point.
point ที่สี่ของ ด่าน Cave นะ
Capture and defend the hard point.
ครับ
When it moves, you follow.
หลายๆคนไม่รู้ครับ เกี่ยวกับ
Hard point identified. Secure the area.
อุโมงค์นี้นะครับ อุโมงค์นี้นะครับ หลายหลายคนไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเสียเวลาย่องอะไรขนาดนั้น
Capture the objective.
อุโมงค์เนี้ยครับ มันมีประโยชน์ทั้งตอน พี สอง ไป พี สาม กับ P พี สี่ ไป พี ห้า โอ้เยอะแยะครับ แบบจะเอาเปรียบจะ flip อะไร ถ้าเราจะไป flip มันสามารถสไลด์แบบ pro player นี่ครับ สะดวกรวดเร็วครับ บางคนผมเห็นนี่ครับ ย่องอะไรกันก็ไม่รู้เสียเวลาครับ pro player เขาไม่ย่องกันครับ pro player เขาว้าบเป็นไงครับ มหัศจรรย์ไหมครับ อันนี้ยังไม่หมด อันนี้ครับ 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 อันนี้นะครับ ดูไว้นะครับ หลาย ๆ ทีมครับ เสียเวลาครับ ไม่ทันใจเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะ ถ้าเป็นคนธรรมดานะ มันจะเป็นแบบนี้ครับปุ๊บ แล้วมันก็จะอุ๊บชุบ อุ๊ยอุ๊ยอะไร อ่ะ
Stand by to move.
เดี๋ยวดู pro player ทำนะครับ <coughs> Watch and learn นะครับ ทุกคนครับ โดดมาครับ แล้วก็สไลด์ เป็นไง ไวกว่าเยอะครับ เออ ไวครับ
Go, get to the next one.
เอ อ เนี่ย สไลด์มา สไลด์กลับ นี่ สไลด์ไป สไลด์กลับครับ นี่ ไปฝึกกันครับ ทุกคนครับ จุดแรกครับ ดูไว้นะครับ อันนี้จุดแรกนะครับ เป็นความลับของ pro player นะครับ <laughs> คือ โอ้โห มันประหยัดเวลาได้ประมาณสักสี่ห้าวิครับ คือมันก็เข้าจุดได้เลยนะครับ บางทีแบบไม่ทันแบบย่องอ่ะ คือย่องมันเสียเวลาใช่ไหมถ้ามันสไลด์มามันก็ เออ เนี่ย เป็นไง วืดมาอย่างไวเลยอย่างเงี้ย มันไม่ทันตั้งตัวกันหรอกครับ แถวเนี้ยครับ จริงๆ เจอแบบ surprise motherfucker นะครับ จุดแรกนะครับ ทุกคนครับ จำเอาไว้นะครับ ต่อไปเป็นการ runner นะครับ ไปครับ
Hard point says they are located.
แต่ว่า อันนี้นี่ฝึกหลาย ชั่วโมงแล้วก็เออ
First hard point located.
เดี๋ยวติดไม่ติด
Secure that position.
รูนี้นะครับทุกคนครับ นี่เห็นไหมฮะ มันเสียเวลาเข้ากันขนาดไหนครับ มันแบบ
Capture the objective.
แบบวิ่งเริ่มเกมมาเงี้ย คือแบบ ต้องมาแบบย่อเงี้ย เออ แล้วเราก็โดนยิงตัวแตก ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ pro player เขาไม่เป็นอย่างนั้นกันครับ pro pro player เขาอย่างนี้กันครับ นี่เป็นไงปื๊ดแป๊บเดียวครับ แล้วก็มันไปได้ทั้งไปทั้งกลับเลยครับโอ้ยอันนี้ผมทำไม่ติดนะ ติดนิดนึงฮะสามฉากขึ้นครับ นี่แป๊บเดียวครับ เคล็ดลับ pro player ครับ โอ้ยอันนี้ก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ถ้าถ้ามันทำติดมันจะปรึ๊ดรวดเร็วไปเลยครับ ไอ้รูนี้ อ่าแป๊บเดียวครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับ
Stand by to move.
สะดวกรวดเร็วครับ ดูอะไรประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวครับอ่า อะไรอีก map นึงเนี่ยครับเนี่ยเอ่อลามาซ่าแล้วกันนะครับลามาซ่านี่ลามาซ่านี่มีหลายจุดลามาซ่านะครับ จุดที่ pro player กับคนทั่วไปแตกต่างนะครับ จุดแรกเลยครับ
Capture the objective.
คือตรงนี้ครับ คนทั่วไปชอบโดดไม่ขึ้นครับ โดดติดอ่าเห็นไหมมันเสียเวลาต้องมาปีนอ่าเฮียกดปั่นถ้าเป็น pro player นะครับ นี่โดดข้ามไปเลยครับ easy ครับ ลองไปทำดูกันครับ ผมให้เพื่อนผมทำยังทำมันไม่เป็นเลยครับเนี่ย โดดข้ามตรงเนี้ย เนี่ย เห็นบางคนโดดติดกันหมดเลยเนี่ย easy ครับ นี่ฮะตรงนี้ครับ ครับผมจุดแรกนะครับลามาซ่าครับอ่าอีก map หนึ่งผม มันมันมีอีกสอง map นะ แต่ผมนึกไม่ออกจริงนะ อ๋อ นี่นี่นี่ผมจำได้ละ นี่มาเลยมาเพโตรครับ มาครับ จุดนี้เป็นจุดที่เรียกว่าอ่า pro player ต้องทุกคนต้องทำเป็นครับ แต่คนทั่วไปทำไม่เป็นครับ <laughs> เหี้ยกูก็ทำไม่ค่อยได้ fuck เอ่อมันจะมีจุดหนึ่งฮะที่
Hard point.
ได้เปรียบมาก หรือว่า hard point ก็ได้วิ่งไปฟลิป
Capture and defend the hard point. When it moves, you follow.
ก็คือ
We have our first target. Move out.
กูว่าแล้วกูโดนไม่ติด fuck
Capture the objective.
ตรงนี้ยากนะ ตรงนี้ผมไม่ค่อยได้ฝึกจริง มันไม่ค่อยได้เล่น map นี้เท่าไหร่เนี่ย มันจะ มันจะปีนขึ้นไปแล้วก็รอคน รอคนที่มาจากไอ้ restaurant ข้างบนเนี่ย จบจบนะ ครับทุกคนแค่แค่แค่รู้ไว้ก็มีตรงนี้เนี่ยนะครับ
Get ready, we're about to move.
ที่เหลือก็ไปอ่านี่ไงครับ แล้วมันก็จะไม่ได้ยินเสียงกระโดดอะไรเลยครับ แล้วเขาคือถ้าคนเล่นไม่เป็นอ่ะ มันจะแบบ เออ มันจะ โดดมาตรงนี้แล้วมันก็จะแบบ เออ มาแบบนี้เพราะมันมาถึงก่อนเยอะ แต่หารู้ไหมว่าเรา กระโดดมารอตรงนี้แล้ว ถ้าเป็น hardpoint ก็นั่นแหละ ถ้าเรากระโดดมันก็จะประหยัดเวลาแล้วก็มาเหยียบยึดฟ้า สปอนแท็ก โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ จริงมันมีอีกอะแต่ผมมาไลฟ์แบบบังเอิญไลฟ์เฉยเลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้ บอกเขาเนี้ยแหละ ประมาณประมาณนี้ครับ เอาไป adapt กับภาคหน้ากันได้นะครับ ลองเอาไปคิดดู โอเคครับ เดี๋ยวผมปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยว